ได้เวลาแล้วที่คิวจะมาโชว์ร่มในความฝันของคิวที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เก่งมากเลยค่ะคุณคิว
โอ้ขอบคุณพี่มากเลยครับที่มาตบมือให้ผมว่านี่มันมันมันมีจิตวิญญาณ
มันมีพลัง มันบ่งบอกถึงความเป็นไทย มันคือร่มของผม
แล้วมันคืออะไรที่มาอยู่ในร่มของผมมาครับ
อ๋อ ตัวนี้คือฉลากของ carbon footprint นะเจ้าที่มีเอ่อเพื่อแสดงว่าผลิตภัณฑ์ของศูนย์ทำร่มหนึ่งเก้าเจ็ดแปดเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเจ้า
ก็เพราะปัญหาการกีดกันทางการค้าที่อาจเกิดขึ้น ไอ แท็บ จึงสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเตรียมรับมือด้วยโครงการฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์ซึ่งผ่านการรับรองจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้มีกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยังไงล่ะครับ
นี้แสดงว่าร่มของผมเนี่ยก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสิครับ
เจ้า
แหม ขอบคุณโครงการดีๆโครงการ ไอ แท็บ นะครับที่ทำให้ผมมีร่มในฝันของผมนี่ร่มนาฬิกาและแถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยฮันเชพี่ไปเดินแบบกับผมด้วยครับ
<laughs> ค่ะ ไปเลยค่ะ
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อ สวทช ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย